สวัสดีค่ะ แฟนซีรีส์สายหลอน สายฮาและสายร้องขอความเป็นธรรม วันนี้ขอพาทุกคนมารู้จักกับซีรีส์เกาหลีที่ทั้งขำ ทั้งขม ทั้งโคตรคม กับซีรีส์สุดพีคแห่งปี Oh My Ghost Clients เอาจริง ใครจะไปคิดล่ะคะ ว่าทนายสายแรงงานอย่างมูจิน ที่วันๆต้องวิ่งหางาน กังวลค่าเช่า จนแทบไม่มีเวลาอาบน้ำ อยู่ดีๆ จะต้องมาเจอลูกความที่ไม่ได้อยู่ในโลกเดียวกัน ใช่ค่ะ ลูกความผี เรื่องมันเริ่มขึ้นเมื่อมูจิน รับบทโดย อีจองวอน ต้องออกเดินสายหางานตามโรงงานกับครีเอเตอร์สายจองป่วนอย่างกยอนอู และฮีจู น้องเมียที่ดันไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ จนกระทั่งเกิดอุบัติเหตุ มูจินตื่นมาพร้อมข้อตกลงลึกลับกับใครก็ไม่รู้ เซ็นไปก็ไม่รู้จะตายหรือจะรอด แต่หลังจากนั้นเขาก็เริ่มเห็นผี และผีที่ว่าไม่ได้มาหลอก แต่มาขอความยุติธรรม พวกเขาคือเหยื่อของความอยุติธรรมในโรงงาน ตายเพราะสัญญาที่ไม่แฟร์ โรงงานถล่ม ไม่ได้รับค่าจ้าง โมจินเลยตั้งทีมมูจินส์กับเพื่อนร่วมทางเพื่อคลี่คลายคดีผี แล้วพระผู้ช่วย คดีแต่ละอย่างโคตรเข้มข้น ทั้งซึ้ง ทั้งเดือด ทั้งสะเทือนใจ เหมือนดู Lawyer Ghostbuster ผสมกับ Move to Heaven เลยมา เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ซีรีส์ทนายผี แต่มันคือกระบอกเสียงให้กับคนที่โลกไม่ฟัง มูจินจะเลือกความปลอดภัยหรือความถูกต้อง จะช่วยผีได้กี่คน และเขาจะรอดจากสัญญานั้นไหม ถ้าใครชอบซีรีส์ที่มีทั้งเสียงหัวเราะ น้ำตา และตั้งคำถามกับระบบสังคมที่เรามองข้าม ต้องดู Oh My Ghost Clients รับประกันว่าแม้แต่ผีก็ยังลุกขึ้นมาขอความเป็นธรรม ใครชอบหนังและซีรีส์กดติดตามไว้เลยจ้า